ชมครับเมื่อวันที่ผ่านมานี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้เปิดกิจกรรมละศีลอดเดือนชาวาลประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 นะครับซึ่งเป็นการเปิดถือศีลอดของปซเนนั่นเองครับ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับที่โรงเรียนนราสิกขาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดกิจกรรมละศีลอดหรือปซเนเดือนชาวาลตามโครงการสนับสนุนกิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ฮิจเราะห์ศักราช 1446 เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและสังคมสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีนายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสและประธานชมรมอิหม่ามคอติบบิลันประจำมัสยิดในพื้นที่หัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องจาก 13 อำเภอในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกว่า 1,000 คนเข้าร่วมด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวนะครับว่ารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานละศีลอดปซเนเดือนชาวาลที่จังหวัดนราธิวาสโดยตลอดระยะเวลา1เดือนของเดือนชาวาลประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลามจะถือศีลอดต่ออีก6วันถือเป็นการปฏิบัติอันประเสริฐตามหลักศาสนาที่ได้บัญญัติไว้อีกทั้งยังเป็นโอกาสอันดีที่พี่น้องมุสลิมได้รำลึกถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งพระผู้เป็นเจ้าได้ประทานมาให้นะครับผู้ใดที่ถือศีลอดต่อในเดือนชาวาลอีก6วันเทียบเท่ากับว่าได้ถือศีลอดเป็นเวลา1ปีถือเป็นผลบุญที่จะได้ในช่วงเวลาแห่งความจำเริญนี้และกล่าวขอบคุณผู้เกี่ยวข้องที่ร่วมผลักดันให้ราคาฮัจญ์ให้ลดลงเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางพร้อมมาหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสในการขนส่งผู้ที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์จากจังหวัดนราธิวาสไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยให้จังหวัดนราธิวาสเป็นศูนย์กลางการขนส่งที่มีรถนำและรถปิดท้ายเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางครับ